ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมไม้ที่สวนนะครับอันนี้จะเป็นไม้ชุด ไม้ชุดเล็กนะครับ ทีนี้อันนี้ก็เริ่มต้นกันที่โมกนะครับ โมกแล้วก็บอนกระดาษ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตะโก อันนี้ก็เป็นไม้ไทยนะครับ ส่วนด้านล่างที่เห็นนี่ก็เป็นเทียนทะเลนะครับต้นนี้ เทียนทะเลแล้วก็ตามด้วยเสือดำ นะครับเสือดำต้นนี้เป็นเสือดำไม้เพาะเมล็ดนะครับ ไม้เพาะเมล็ดในไทยเอง นะครับต่อมาก็จะเป็น ชิบะกุอิโตอิกาวะ นะครับ อันนี้อิโตอิกาวะกลุ่มกอนะครับ เป็นไม้ขนาดเล็ก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทานุกิอิโตอิกาวะนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเทียนทะเลนะครับ เทียนทะเลต้นนี้สวยนะครับตอนนี้ขายไปแล้วนะครับ มาให้ลูกค้าฝากไว้ นะ มาก็จะเป็นชิบะกุอิโตอิกาวะเช่นกันนะฮะตัวนี้ แล้วก็มาสวนถาดสวนถาดใหญ่นี่เป็นอ่า ชิบะกุคิซูนะครับนะฮะ ก็ยังยังมีอาการเหลืองๆอยู่นะครับ ไม้ยังปรับสภาพไม่ได้ นะครับส่วนต้นนี้ก็ เป็นอิโตอิกาวะนะครับเป็นไม้ที่ออกสีทองหน่อยนะครับตอนนี้ไม้รอทำให้ลูกค้าดูอยู่ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นหลินซาน หลินซานใบกลางนะครับ ตัวนี้หรือว่าม่วงเจริญ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นธงสูง จิบกุคิซูนะครับ นะฮะแล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าไม้ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกนะครับแต่ต้นนี้ก็จะเป็น อ่าไม้ติดต้าของจิบกุอิโตอิกาวะนะฮะ นี่ก็คิซูนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ที่ผมทำคลิปลง ทำหากระถางก็คือต้นนี้นะครับ ก็สุขภาพเริ่มมาแล้วครับ เริ่มติดเริ่มเดินแล้วอันนี้เป็นจิบกุคิซูนะครับ นี่ก็เป็นตกกระถางขนาดเล็กอ่าอันนี้ก็เป็นอิโตอิกาวะ นะครับมาต่อมาแล้วก็มาดูด้านล่าง อันนี้เป็นเป็นสวนดำนะครับสวนดำไม้เมล็ดเช่นกัน นะครับอันนี้ก็เป็นคิซูนะครับตัวนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นไม้ไทย นะครับก็จะเป็นทานุกิ ทานุกิขนาดเล็ก กำลังสวยเลย นะฮะ นะครับ ใช้ลวดพันไว้อยู่ยังยังไม่ดูดกันมากนะฮะอันนี้เป็นทานุกิ นะครับก็จะเป็นพวกไม้จิ๋วนะฮะ ขนาดเล็กนะครับอันนี้ไม้ที่สมบูรณ์ นี่ปุ๋ยมารุตะก้อนใหญ่เลยนะฮะ ที่เห็นอันนี้ก็เป็นฮิโนกิ ตอนนี้นะเป็นไซเปสนะครับฮิโนกิไซเปสตัวนี้ขนาดเล็ก นะครับ ก็ชิบะกุคิซู ก็อิโตก็จะมีต้นนี้นะครับอิโตอิกาวะ ต้นนี้ก็สวยนะครับอิโตอิกาวะครับต้นนี้ ก็ เลยเป็นคิซูนะครับแล้วก็มีต้นนี้ต้นนี้ที่ผม ก็หากระถางตัวนี้แล้วก็สวยนะครับคิซูนะครับต้นนี้ ก็จะมี ตัวนี้ก็ยังต้องรักษาอยู่นะครับเนื่องจากว่าเออใบเขามันแตก เนี่ยครับ ต้องรักษาอยู่นะครับ แล้วก็เป็นอิโตอิกาวะนะครับต้นนี้ ครับ ก็แล้วก็อิโตอิกาวะเช่นกัน นะแล้วก็อิโตคิซูจะเป็นต้นนี้ นี่ติดซากซากสวยมากนะฮะ นี่เป็นซากจริงนะครับไม่ใช่ทานุกิ นะครับก็ส่วนราคาก็อยู่ที่ต้นนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลนะครับ แอปเปิลของคุณธีรพงศ์ฝากไว้ โอ้แต่ว่าก็ทนนะครับอยู่ไทยได้นานพอสมควร นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโชจูใบ ดอกแดงนะครับแต่ต้นนี้ยังดอกยังไม่มานะครับนี่ก็เป็นช่วงที่ดอกมาแล้วก็เห็นมันเงียบๆไปอยู่ยังไม่มานะฮะ นี่ก็จะเป็นทานุกิ ที่ทางสวนทำขึ้นมาเองนะครับ หรือว่าแอบซากนะครับซากมันเป็นซากจริงซากจิบกุนะฮะแต่ว่าเรา เอาอากิ่งอะมาทาบไว้ นะครับต้นนี้ที่เห็นเราเป็นไม้เก่าไม้เก่ามากนะ อันนี้เป็นเจจุใบครับเจจุใบดอกแดง นี่ครับดอกเขาน่ารักดี นะฮะ จริงๆดอกเขาจะเต็มกว่านี้เพราะว่าเขาติดฝักอยู่ ผมก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับเนี่ยมีมีฝักฝักแก่ที่กำลังร่วงอยู่ นะครับผมเอาไปเพาะอยู่นะครับไม่รู้จะติดไหมหรือไม่ติดนะ มันก็จะเป็น อ่าเชอรี่แคะ ธงกึ่งตกกระถาง นะฮะอันนี้ก็ตกกระถาง นะฮะ นะฮะเชอรี่ดอกกำลังมานะครับเชอรี่แคะ สวยเนาะ เทียนเทียนทะเลก็มีอยู่นะครับมีมีพอมีบ้างครับเทียนทะเลขนาดเล็ก นะครับอย่างนี้ก็บิดสวยมากนะฮะต้นนี้ ก็ยังรอทำอยู่นะครับไม้ เป็นไม้แมทเทียลอยู่นะฮะ ก็มีมีแบ่งบ้างครับก็ ถ้าต้นไหนก็แคปหน้าจอสอบถามเข้ามาดูได้แล้วก็เป็นเทียนทะเลเช่นกัน นะครับก็มีปะปนกันครับทั้งไม้ไทยไม้ญี่ปุ่น นะฮะ นะครับ อิโตอิกาวะ อันนี้ก็เป็นแมทเทียลนะครับแมทเทียลอิโตอิกาวะเช่นกัน นะครับนี่ก็เป็นโมกนะครับโมกของคุณคิม แต่ไม้มันยังไม่ฟอร์มไม่เต็มนะครับตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ได้ขาย นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะฮะก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น ติปะกุคิซูนะครับตัวนี้ นะครับใบมันจะหนา นะครับตรงต้น แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก Kuromatsu ครับ แล้วก็คุโรมัตสึต้นใหญ่ ฮะ มันก็จะเป็น จิมปะกุคิซูนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอามาออกแดดก็ใบรู้สึกว่ามันจะเล็กลงหน่อย ว่ามีปัญหาเรื่อง แมลงครับแมลงมันลงตัวนี้ก็กำลังเคลียร์อยู่ ใช้ยาอยู่ครับตัวนี้ แล้วก็ที่เห็นว่าเป็นกระถาง นี่ก็คือภาพรวมนะครับ อันนี้ก็เป็น คุโรมัตสึ นะฮะ คุโรมัตสึต้นนะสวยนะฮะ ลูกค้าฝั่งแคมเบรียถามก็มาอยู่แต่ว่าไม้ผมขายไปแล้วนะครับไม้ต้นนี้ ไม้ผู้ค้าฝากไว้นั่นตั้งแต่จากเจ็ดปีแล้วต้นนี้ อันนี้ก็เป็น คุโรมัตสึนะครับต้นใหญ่ก็มีลูกนกด้วยนะครับนะครับ นกกับแม่เขาอยู่ นะครับ เขาใกล้ไหมนะเดี๋ยวตกใจบินหนี นี่เป็นคุโรมัตสึต้นใหญ่ ส่วนนี้ก็จะเป็น อ่าทิปกุยตัวนี้ก็ว่านะครับอันนี้เป็นซากจริงต้นจริงนะครับก่อนเป็นลำคู่แล้วก็ เกิดการ สูญเสียขึ้นมานะครับสูญเสียกิ่งใหญ่ ก็ รักษาอยู่นะครับปรากฏว่าเขาหายดีแล้วนะครับ ก็คือเราเสียกิ่งใหญ่ไปก็ทำเป็นซากไป นะฮะอันนี้ไม่ใช่ยามาโดรินะครับตัวนี้เป็น ไม้กิ่งปักนะครับสังเกตได้ง่ายคือไม้กิ่งปักมันจะมีปุ่มขึ้นอย่างนี้ แต่ถ้ายามาผิวจะเรียบมันจะไม่มีตาตรงนี้นะครับ นะครับก็ภาพรวมสวนก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ